GoLike ไปที่ชอบ
ดึงอยู่ในบูธ MG นะครับ ซึ่งวันนี้บูธ MG นี่ ขนรถมาแบบว่าทุกรุ่นนะครับที่มีขายรวมถึงรถที่นำจะมาขายในอนาคตด้วยนะครับ อันนี้ที่เราเห็นเลยเป็น MG EP นะครับ ซึ่งเป็นรถแบบว่าแนวแวนนะครับ 5 ที่นั่งแล้วก็บรรทุกของทำอะไรได้ครับ เดินทางได้ไกลถึง 700 กว่ากิโลเมตรนี่ซึ่งถือว่าไกลใช้ได้นะครับ มีทั้ง EP แล้วก็ตัว อีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความละม้ายคล้ายกันครับ แฝดพี่แฝดน้องนั่นก็คือตัว MG ES นะครับนี่ก็ MG ES จะเป็นแนวแบบว่าอย่างนี้นะครับ ก็เพิ่มเติมแบตเตอรี่ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็ hot deal ตอนนี้นะครับบอกเลยครับว่าต้องเป็น MG HS นะครับ อันนี้ยังไม่ใช่เป็นตัวEV หรือเป็นไฮบริดนะครับ ในส่วนของตัว MG HS คันนี้นะครับ เติม E85 ได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแนวแบบว่า crossover นะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ราคา 1,089,000 บาทนะครับสำหรับ MG HS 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 นี่นะครับ ย้ำๆไปเลยครับ เราใช้ได้ E85 นะครับ ส่วนคันนี้ครับ MG4 Electric Icon นะครับ ซึ่งเพิ่งได้รับรางวัลสดๆ ร้อนๆนะครับ จากทางสมาคมผู้สื่อข่าวรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไทย นะครับ ในส่วนของ Best EV นี่เลยนะครับ ด้วยราคานะครับ ตอนนี้เขาลดมาเลยครับ จากราคาตอนนี้ตัวท็อปสุดนะครับMG CX นะครับ ก็เป็น 969,000 บาทครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่ 800,000 กว่าบาทนะครับสำหรับตัว MG 4 นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Cyberster นะครับ ซึ่งเป็นตัว เปิดประทุน นะครับ แล้วก็เป็นประตูปีกนกที่ อันนี้จะเป็นตัว น่าจะนำมาขายจริง แต่คันนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ ยังไม่ใช่เป็นพวงมาลัยขวา นะครับ อันนี้เราแค่ดูสวยงามสวยงามนะครับสำหรับ MG4 Cyberster ซึ่งตอนนี้ใครจองไปแล้วล็อตแรกอะทำไงเนี่ย ก็ต้องรอ
ไม่ใช่ MG4 Cyberster MG Cyberster คุณ MG4 ผมก็เอ๊ะ
อะไร เอาแล้ว เออกำลังคุย
เบอร์ กันโดน
อยู่
ตอนนี้เขาให้ขึ้นแล้วนะเขามีฟังก์ชันเล่นด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นกันดีกว่า
กำลังคุยต่อ ฮะ
มีเสียงวิบวับวิบวับก็เฮ้ยเปิดท้ายแล้วเปิดท้ายไปดูฝากระโปรงท้ายดีกว่า
คนยาว คนให้ความสนใจมากมายครับ
เนี่ยคุณดูนี่เพิ่งที่จะเห็นนะเมื่อกี้แบบเร็วๆหน่อยนะ
MG4 เอ้ยไม่ใช่ MG4 อีกแล้ว ตอนนี้คือ MG4 ขายดี
MG Cyberster
MG Cyberster นะครับ
คุณดูคาลิปเปอร์
คาลิเปอร์แดง
เข้ามาใกล้ๆตอนนี้เขาให้ขึ้นได้แล้วสำหรับพวกเรา
MG Cyberster นี่แม็กดิส
คาลิปเปอร์เนี่ยเป็น MG นะ
แดง
แล้วตรงเนี้ยเป็น Brembo
อ๋อ
เข้ามาใส่รายละเอียด ยางใช้ยาง Pirelli เป็น P Zero ก็คือยางเน้น performance เลย
เน้นซิ่งเน้นซิ่งเลยอันนี้ นะ สวยงามสวยงาม
ตอนนี้เข้ามาได้แล้วเมื่อกี้ไม่กล้าเข้าคนเยอะด้วยแล้วอาจจะวุ่นวาย
เอามา แต่เมื่อกี้เขายังไม่ได้กั้นไง
ตอนนี้กั้นแล้วเฉพาะส่วนแล้ว
กั้นแล้ว เฉพาะส่วนแล้วนะครับ
โอ้เนื้อสีอะไรต่างๆ
โอ้ สวยงามสวยงาม อันนี้แบบโหอาจจะแบบว่าคนเยอะแยะหน่อย นะครับ นี่เลยอ๋อ
ที่บอกว่าเป็นเวอร์ชันจีนหัวจีนจะเป็นแบบนี้
หั วไม่หัวคนละแบบ
ไม่ใช่หัวแบบบ้านเรา
อ๋อ นี่เป็นหัวคนละแบบนะครับ
เราผู้ซน
มาขนาด20 อ๋อ ด้านหลังนี่เป็นดูธนูเป็นแนวธนู มาดูคันนี้ครับที่นำมาโชว์มาเรียกน้ำจิ้มกันก่อนเลย ดูก่อนว่าจะเอามาไม่เอามา IM LS6 นะครับ ซึ่งเป็นแนวSUV 5 ที่นั่งนะครับ คมสันเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเป็นแนว SUV หรือ crossover มากนะครับ จะเป็นแบบว่าคลื่นๆเนียนๆนะครับ เส้นสายจะแบบว่าละมุนนวลๆหน่อยนะครับ แต่ แปลกไหม นี่ใช้คาลิเปอร์เบรกของ Continental นะครับ ปกติเลยแล้ว Continental มันจะเป็นยางเนี่ย อ๋อ คันนี้มันเป็นเบรกด้วยจาก Continental นะครับ ยาง Scorpion 235 45 21 นะครับ อาจจะไม่คุ้นชินที่มีกล้องให้รอบคันนะครับ 1 2รอบคันเลยมีกล้องให้รอบคันนะครับเขาใช้ไฟหน้าเขาใช้ระบบว่า IM Vision นะครับ อย่างนี้ว่ายังงงอยู่กับคาลิเปอร์เบรกที่เป็น Continental หลายคนอาจจะไม่คุ้นชิน ว่า Continental นี้มันน่าจะเป็นตัวยางมากกว่า นี่นะครับมีโลโก้ IM และ IM จะเป็นอย่างนี้ อันนี้น่าจะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ IM High Performance Sensing Unit นี่มีกล้องให้ นะครับ นี่ สวยงาม
ข้อมูลที่เขาให้มา IM นี่เขาย่อมาจาก I am นะครับ
IM นี่เป็นช่อง
เป็นช่องรูระบายอากาศ อากาศพลศาสตร์
จริงๆระบายจริงๆ เพื่อ ลด
วิ่งเร็วๆ
แต่ยังงงกับคาลิเปอร์เบรก Continental อยู่
คอนติเนี่ยจริงๆ มันไม่ได้มีแค่เฉพาะยาง แต่เราจะชินกับยางเขาจะมีเทคโนโลยีต่างๆ
ชินกับยางมากกว่า โอ้
เยอะแยะ
ยมีกล้อง
เซนเซอร์ข้างบนเซนเซอร์ข้างล่างมีกล้องข้างล่างเป็นกล้องคู่
อันนี้น่าจะดูทรงแล้วดูจากหลาย ๆ อย่างแล้ว น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะ อัตโนมัติ
เป็นระบบอัตโนมัติแต่เลเวลไหนนั้นเนี่ยต้องรอ
กล้องขนาดนี้น่าจะ ขับได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือ
คุณดูดิเบาะ
เบาะ
ลองด้วย
มือจับเป็นอย่างนี้หมดเลย
รุ่นใหม่ๆเป็นแบบโอ้ยชอบที่เท้าแขนมากเลยอ่ะ
อ๋อ มันเป็นหัวหมอนลงมาทั้งหัวหมอนเลย นี่เป็นแบบนี้สวยงามเห็นไหม
เนี่ยถ้าเก็บปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นแบบ
หัวหมอนแถวที่3
อ๋อต้องดึงอย่างนี้เพิ่งจะได้เข้ามาเล่นนะเนี่ย
ต้อง ข้างบนก็จะเป็น panoramic glass roof นะครับ ซึ่งเปิดไม่ได้
ไม่มีม่านไม่มีม่าน
อันนี้มันเหมือน shark fin นะแต่ไม่ใช่เป็นกล้องหลังอีก แสดงว่าอันนี้คือเป็นอัตโนมัตินี่เต็ม steam แน่นอนกล้องแบบเยอะจัด
น่าจะยังต่ำๆต้องเลเวล3น่ะ
เลเวล3อันนี้นี่กดให้ถูกจุดนะ
สายสดครับสายสดบนสดครับ
นี่เป็นไง สุดยอดนะครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งคันในบูธ MG ที่ใครที่อยากจะมานะครับ แนะนำให้มาดูเลยดีกว่า นะครับ แล้วก็จะมี Maxus 9 ตอนนี้ก็ขายดิบขายดีนะครับ ส่งกันไม่ทันเลย นะ แล้วก็ในบูธเขาจะมี MG ZSEV นะครับ แล้วก็ในส่วนของ MG 5 ฉลองครบรอบ 10 ปี นะ ก็จะมีอยู่ในงานนี้ด้วยนะครับสำหรับบูธ MG แล้วก็ในส่วนของตัว ใครชอบสไตล์คลาสสิกนี่ต้องมาดูคันนี้เลยครับ นั่นก็คือตัว MG
B
MGB
B B B บอย
MGB คันนี้เลย ไปหามาได้ยังไง อันนี้งงมาก นะ MGB ของจริงนะมันจะมีในเห็นในปุ่มพวกนี้ไหมมันจะเป็นไว้ผ้าใบ นะครับ สวยงามจริง ๆ เลย เขาจะ บอกว่า MG เป็นรถแบรนด์อังกฤษ นี่
คือ ตัว Cyberster เนี่ย ได้แรงบันดาลใจมาจากคันนี้
ซึ่งมีความเหมือนกันมาก
เหมือนกันคือเป็นแบบทุนเหมือนกัน
อ๋อเปิดประทุนเหมือนกัน อ๋อ นี่คือแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจเขา
นะครับ นะก็ใครสนใจบูธ MG มาเลยครับที่งาน Motor Expo ครับที่เมืองทองธานี นะครับ บอกเลยที่นี่กาแฟก็อร่อยนะครับ มาแล้วสำหรับบูธ MG ครับ Passion Drive ครับ
GoLike ไปที่ชอบ